ครับ โดยพาพี่น้องมาเบิ่งปลานะครับ เป็นบ่อดินครับ อันนี้เป็นบ่อดิน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าตอนเอาอาหารให้ปลาบ่อดิน เป็นปลานิลครับ ปลานิลบ่อดินสิเป็นจั่งใด นี่ปลูกบัวไว้เขาหลบซ่อนครับ กับเอาไม้เสียบไว้เพื่อให้หลบซ่อน บัวนี่ก็กินได้นำได้ครับ พี่มันขึ้นมาแล้วพี่
มันฮู้จักว่าเขาสิให้กิน หลายเรื่อง
พี่คือว่าว่านตรงนี้ มันต้องแปลน ถ้ามันทางลอกเนี่ยมันต้องเอาปลาขึ้นก่อนบ่
ต้องเอาปลาขึ้น ขึ้นแล้วหาแนวมาใส่ไว้ มันบ่ตาย
คันลอกเขาขึ้นขายโลด จั่งปล่อยใหม่ มีฮอดหอยเชอรี่ตัวนี้ มันยังตื่นคนอยู่เลยนี่ <laughs> มันเป็นปลาเลี้ยงแต่ว่ากึ่งปลานาบ่ มันเลยย้านคน ถ้าเป็นปลาเลี้ยงอีหลีเนี่ยบ่ย้านคนเด้
มันบ่ได้ค่อยให้กินตลอดเนี่ย เดี๋ยวพ่อขึ้นไปก่อน คนลงไปใกล้มัน มันหลาบยามคนมา มันมีคนมากวนเอามันอยู่ มันบ่ปักหลักไว้หยังเสีย เรียบร้อยหมดแล้ว ยามมื้อเช้ามันไหลคือหยังหุ่มหุ่มขึ้น
ต้องให้เขาลองมาเบิ่งว่าเขาสิเอาจักบาท แต่คันเกิน 4,000 นี่ก็บ่เอา มันแพง เพราะว่ามันบ่ได้ขุดใหม่แหม มันสามันกว้างอยู่แล้ว
ลอกด้านนี้ขึ้น
ลอกหันขึ้นไปไว้หั้น เอาหอยสาไปไว้ทางนั้น แล้วไปไว้ทางพุ้น แล้วก็ คิดว่า
ไปทางด้านนั้น
ก้นลงหันกับพ่อนั่นว่าต้องขยายไปอีกก็ได้สุดหม่องพุ่นน่ะ
แค่หม้องเก่า
เออแค่หม่องเก่าพุ่นลงพุ่น ผมทั้งพี่
ออกไปจักสองวาแล้วก็ถมทางนี้
ลงทั้งนี้ก็ได้
ให้เขาเอามือทางนั้น ถึงไปถมทั้งไอ้นายพุ่น
ถมไปหันเลยไปหัน ถมไปทั้งนี้ แล้วก็ถมไปทั้งนี้
กะให้ประมาณจักวาหนึ่งอะ
เออ
ย่างไปได้
แล้วก็เนี่ยไปทางนี้มันเป็นเสียวๆอยู่นี่ ไปทางนี้
เวลาระยะโดน อีก3 ปี 5 ปีนี่แม่นหมดเลยเดี๋ยวมันต้นไม้มันใหญ่เด้ มึงอยู่เนี่ย ต้นไม้สิแน่นเด้ ไปหันไปหันเด้สิมีขึ้นมาเรื่อยๆ สิแซงขึ้นมาใหญ่หมดเด้อ้อมหมดเด้ อ้อมนี่สิมีแต่กกไม้หมดละอ้อมอ้อม
มันแห้งครับ
นั่นน่ะต้นน้อยๆน่ะเบิ่งหน่วยมันแม่หอยยิงจุงเงงลงมานั่นๆน้อยๆเนี่ยต้นนี้คือกันนั่นคือกันแม่นหมดมีหมด หมุนหน่วยใหญ่ซำเนี่ย
ปลานี่มันประมาณ2 ตัวโลนี่แหละ ตัวใหญ่มันตัวน้อยก็สิ3 โต4 โต
ยามมื้อเช้า จั่งเห็นชัดเจนหลายคือหยัง มีฮอดปลาข่อ
บัวจั่งซี้มันก็งามดีเด้เนาะ
ปลานิลก็มี
พ่อบัวมาปลูกบ่เนี่ย
ไอ้นายตัวเราเอามาโยนถิ่มลงไปหั่น แล้วว่ามัน สิตายมาโยนถิ่มไว้มันเลยปง
สองหัว
เรามาโยนไว้มันเลยปง โอ้เสียดายคันก้นเนี่ยมันต้องเอาหัวมันไว้
เอาหัวมันไว้ โยนลงฝังใหม่
คนก็เอากินยากเด้คันนี้จังซี้
ปลาบ่อดินมันปกติมันใหญ่เร็วเด้ปลาบ่อดินเลย
เราก็หัวอาหาร
แต่ว่ามันก็ขยายออกไปเลยนั่นปลาตะเพียนก็มี
หัวอาหาร มีปลาตะเพียน มีปลานิล แล้วก็มีปลาอัน ปลาอิหยังอะบักเขาเอาเฮ็ดอันนั้นน่ะ
ปลาใน
บ่ บักเขาเฮ็ดปลาตากแห้งน่ะปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสลิดนี่มันมาเองบ่ได้ปล่อยหรอมั้ง
ปล่อย
ฮะพ่อ
ไอ้นาย
อ๋อ
เอามาปล่อยแล้วพ่อก็ไปเอาของไอ้นึงนะผมเอามาให้พ่อก็เอามาปล่อย อยู่นำกันนี่แหละ มันหลายเติบอยู่เด้กันคนบ่เอาคืน จะมาเบ็ดมาแย่ง
เด้ เด้ปลาสลิดนะ
เออ ใหญ่เด้มันเป็นฝูงบักใหญ่เลยเด้
เด็กมีแต่ปลาสลิดตัน ปลาสลิดนั่น นี่ปลาสลิดมันเลย
มันมีคนมาตกเบ็ดเนี่ยเขาว่ามัน หว่านแหบ่ค่อยได้ แต่ผู้เซียนเขาก็หว่านได้เด้เอาหัวหันไว้เที่ยหว่านข้างๆน่ะกับเดียวก็เอาขึ้นบ่ไหวแล้ว
จุ่มเดียวเขาขึ้นมาไหวแล้วนี่แค่จุ่มลง
เออ คันคนบ่กินน่ะโอ้มันแน่นตึกหมดแล้ว
แต่ว่าบัวตัวนี้คันลอกก็ต้องเก็บไว้ ถ้าจะลอกเดี๋ยวรถผู้ใดก่อน
รถก็ไหล
คันลอกมันต้องลอกตอนนี้เพราะว่า คันฝนมามันเฮ็ดบ่ได้บ่ ฝุ่นปลา
ปลาไหล
มันบ่เข้ามานี่
ยังมาเช้ามันหิวหิวยังแมนมาเช้าพอเมื่อวานโอ้ยหุ่มขึ้น ช่วงว่าหันกัน
บัวเอาหัวมันปลูกก็ขยาย บัดนี้คันลอกก็ถอนไม้นี่ขึ้นก่อนบ่
ต้องสูบน้ำเอาไม้ออกให้หมด สูบน้ำขึ้นจังจับปลาได้
ต้อง เอาปลาขายเลย เพราะต้องเอาปลาขายหน้านี้เขาซื้ออยู่แล้วเพราะว่ามันหนา น้ำหายาก เรา
โลละหลายบาทเด้
จงปล่อยไหม
โลละ60 50 60
ไปถามลุงหน้าหน่อยเขาขายจังได ปลานิล เพราะว่าคันเอาไว้มันก็ สู่ปล่อยใหม่บ่ได้ไปซื้อมาปล่อยใหม่ดีกว่า
กันเอาตัวน้อยมาปล่อย มันกินหมดเลยเด้ กินตัวน้อยเลยเด้
ก็เฮาก็เอาออกหมดไงเพราะว่าน้ำมันต้องเอาออกแล้วก็ขุดใหม่อยู่ดี มันก็เป็นสาใหม่ก็ปล่อยใหม่เลย เฮ้ยกินอาหารสาดอะ มันย้านคนบ่
เมื่อเช้ามันก็กินแล้วมันก็อิ่มมันก็มันบ่เคยได้กินสองคาบ มันเคยกินคาบ
ส่วนบ่อดิน
พุ่นน่ะมันมาเป็นแถวอยู่มันของอหย่างปลาอย่าง ปลาสลิด
ปลาสลิดมีแต่ปลาสลิดนี่เห็นนะ
เออบักอันนั้นมากินก้อนแหละปลาสลิดมาลี
ปลาสลิด เลี้ยงปลาบ่อดินครับนี่ ปลาบ่อดินครับ ปลูกไอ้บัวไว้ให้มันเป็นหม่องหลบซ่อนแล้วก็เย็นนำนะครับ ปลูกไว้ ผู้ใดเอาหัวมันปลูกว่าซั่น เอาหัวโยนไว้มันปลูก ปลูกแล้วก็เกิด บ่อนี่สิลอกใหม่อยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิสูบออกแล้วก็ลอกใหม่ สิเอาขยายออกไปอีก แล้วก็เฮ็ดให้มันเลิกกว่าเก่านะครับ น้ำมันสิอยู่ได้ตลอดปี ตอนนี้น้ำยังบกเร็วอยู่ ย้านบ่ม่มแล้งอยู่ครับ ก็เลยสิลอกใหม่ จะเอาลงประมาณ 3 เมตรนี่แหละ 3 เมตรลงไปนี่ เพื่อที่สิลอกใหม่นะครับนะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าววุฒิเกษตรยุคใหม่ได้นะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลกตา ปกติสิพาเบิ่งแต่คลองไส้ไก่เนาะครับ มื้อนี้มาเบิ่งบ่อดิน ผมก็ถ่ายเบิ่ง แต่ว่ามันก็อาจสิบ่เห็นชัด เพราะผมบ่ได้ย่างลงไป แล้วมันก็ตื้น บ่คือปลาอยู่สาผมนะครับ อยู่พุ้นมันสิบ่ตื้น เป็นอยู่คลองไส้ไก่น่ะบ่ตื้น แต่ตัวนี้นี่อาจสิตื้น ก็เลยยืนอยู่ทางเทิงอาจสิเห็นบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ แล้วก็น้ำมันก็สิสีออก มันใสอยู่เด้ แต่มันสิออกดำๆ แต่ว่าน้ำมันโตใสอยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ แล้งจักหน่อย แต่ว่าก็มีปลาอยู่ เนี่ยครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ